เอาละครับสวัสดีครับน้องๆก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER นะครับกับวันนี้ฮะ Incredibox นะครับซีรีส์นี้นะครับซึ่งพี่จิ๊บก็ทำมาหลายเวอร์ชันหลาย mod แล้วนะครับและวันนี้นะครับจะมาทำตามใจน้องๆนะซึ่งนะครับในคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยเวอร์ชั่นของเอ่อ Trillybox นะครับเวอร์ชันสี่นะ Bum Fossil นะครับซึ่งพี่จิ๊บก็ได้ทำออกมาแล้วนะครับก็มีน้องๆมาคอมเมนต์หลายๆท่านเลยนะครับโอ้โหมาเสนอ mod นะครับหรือเสนอเอ่อ ภาคอื่นๆให้พี่จิ๊บเล่นนะมีหลายคนเลยนะครับแต่ว่าพี่จิ๊บก็จะค่อยๆทำไปทีละคนนะไม่ได้ข้ามนะครับ <laughs> จะเรียกว่าข้ามไหมก็ไม่ได้ข้ามนะครับจะพยายามทำไล่ไปทีละคนแล้วกันนะครับโดยน้องๆนะครับก็มีโอ้โหเสนอกันมาหลายคนเลยแต่พี่จิ๊บจะหยิบมาทีละคนแล้วกันนะครับวันนี้เป็นคิวของน้องฮาร์ดบอยนะครับหนึ่งเก้าสามนะเขาแนะนำให้พี่จิ๊บเล่นนะครับบอกว่า
จิ๊บครับผมแนะนำให้พี่ลองเล่น Incredibox Mechanic ดูนะครับ โคตรสนุกเลย
อ๋อเขาบอกงี้ฮะ ซึ่งพี่จิ๊บก็เลยตอบไปว่าโอเคครับจัดไปนะอืมน้องฮาร์ดบอยบอกว่าขอบคุณนะครับฟูฟูนี่คืออะไรครับ อืมอาจจะเป็นอาการของการแบบ ว่าสบายใจแล้วโล่งอะไรอย่างนี้นะครับก็เลย จัดไปครับพี่จิ๊บจะจัด mod นี้นะครับ Mechanics นะครับให้น้องฮาร์ดบอยหนึ่งเก้าแปดนี่ครับผมเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันสักนิดนึงนะว่าข้อมูลของ Mechanic มันเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับพี่จิ๊บจะอธิบาย mod นี้สักนิดนึงนะครับ mod Mechanic เนี่ยจะมีสองเวอร์ชันนะในทั้งส่วนที่เป็น พี ซี ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น Android นะซึ่งเราสามารถนะครับไปเล่นในโทรศัพท์มือถือนะครับสามารถโหลด Android แล้วก็ ไปลง เอ พี เค นะไปลง mod ได้นะครับเป็นไฟล์ เอ พี เค นะ เจ้าตัว Mechanic เนี่ยผู้พัฒนาก็คือ Developer นะครับก็คือ Co Team นะครับ Co Team นะครับ Co Team ทีมงานนะครับเป็นช่องช่องหนึ่งนะที่ทำโดยเอ่อคนที่ชื่อว่าโคซีเมอร์นะครับโคซีเมอร์นะแล้วก็ทีมของเขานะครับ เอ่อตัวนี้ถูกปล่อยมาเมื่อปี เอ่อสองพันยี่สิบสามนี่เองครับ เมื่อเดือนมีนาคมนะครับวันที่สิบสองนะ โดยในวันที่ยี่สิบเก้าตุลานะครับปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยตัว Mechanic เวอร์ชันเต็มก็ได้ประกาศตัวออกมาพร้อมกับตัว Bonfire นะครับ Bonfire ก็เป็นทีมงานเดียวกันนะครับแล้วก็เปิดตัว Bonfire Teaser ตัวที่สองด้วยนะครับซึ่งตัว Bonfire ก็เป็น mod ตัวหนึ่งนะครับซึ่งทีมงานเขาทำนะแต่ว่าออกมาหลังกับจากเจ้า Mechanic นะครับ เดี๋ยวพี่จิ๊บแอบ ไปส่องดูนะครับโคซิเมอร์นี่นะ ไปแอบส่องดูช่องของโคซิเมอร์เขาสักนิดนึงนะครับเอ่อผู้ติดตามอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าคนเนาะมีวิดีโออยู่สามสิบสี่ สามสิบสี่ รายการนะครับ เอ่อ ล่าสุดที่เขาออกมานะ นี่นะครับ Mechanic นะครับ ตัว Mechanic เนี่ยจริงๆออกมาสัก สัก สัก สักพักแล้วแหละนะครับ Mechanic นะ แล้วก็มี Bonfire Bonfire เนี่ยออกมาหลังจากนั้นนะ เพิ่งออกมาประมาณ สี่ เดือนที่แล้ว ตอนนี้เดือนอะไรวะเนี่ย ตอนนี้เดือนสิงหานะ ก็ย้อนกลับไป สี่ เดือนน้องๆก็นับเอาเองนะครับ นี่นะครับ และแถมยังมี Evadare ด้วยว่ะ ก็ตัว Evadare ตัว Evadare นี่ก็เป็นของคุณเรมหรือคุณริมนะครับ ที่พี่จิ๊บเคยทำประวัติไว้นะ เขาก็น่าจะเป็นคนรู้จักกันนะครับ เขาเอามารีมิกนะครับ ก็แต่ว่าถ้าเป็น mod ของเขาเองเนี่ย เขาก็สร้างตัว Bonfire กับ Mechanic นะครับ สองตัวนะ โอเค ประมาณนี้ของคุณเอ่อของโคซิเมอร์นะครับ โคซิเมอร์นะ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นดูนะครับว่ามันจะสนุกขนาดไหนนะครับ ใน mod สองตัวนี้นะ เออ จะเริ่มจาก Mechanic ก่อนแล้วกันครับ ส่วน Bonfire เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะลำทำหลังจากนี้นะ เดี๋ยวไปไล่ของน้องๆคนอื่นก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูครับ โคบ็อกซ์ มาแล้ววะนี่โคบ็อกซ์นะนี่สัญลักษณ์ของเขาเลยนะเนี่ย โอเค มันจะมีเออมันจะมีอยู่สองตัวนะ mod นี้นะครับ ก็จะมี Bonfire กับ Mechanic นะ เดี๋ยววันนี้พี่จิ๊บจะเล่น Mechanic ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว Bonfire เดี๋ยวติดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะมาทำ ข้อมูลให้อีกทีนึงนะครับ โอเค เริ่มจาก Mechanic ฮะ โอเค นี่คือหน้าตาของ Mechanic นะ นี่นะครับ นี่โคบ็อกซ์เวอร์ชันหนึ่งนะโคบ็อกซ์นะครับ เขาทำเป็นชื่อโคบ็อกซ์นะ โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นกันดูครับโคบ็อกซ์ Mechanic ครับ มาแล้ว เริ่มจากมี story หนึ่งอันด้วยนะ อ่า ก็จะมีเหมือนปกปกติทั่วไปครับ เอ่อ เป็น เป็นจังหวะ เป็น rhythm เป็น เอ่อ sound เป็นอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวลองไล่ตั้งแต่สีส้มไปเลยแล้วกันนะครับ เริ่มเลยนะ โอเค story มาว่ะ อันนี้จะเป็น beat นะครับ beat เป็นจังหวะนะ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเป็น beatbox ไหม แต่เป็นกลองนะครับ โอเค ตัวถัดไป เอ่อ ตัวนี้ อันที่สอง มันเหมือนนาฬิกานะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เฮ้ย โอเคว่ะ เจ๋งว่ะตัวนี้ สวยสวยสวย เท่ดี เอาทำไมมันไม่ออกวะ เออ โอเค มันเล่นแปลกๆนิดนึงนะ อ่ะ ตัวที่สาม อ่ะ นี่ก็ story ว่ะ อืม ตัวนี้เป็น เป็น เป็น beat คล้ายๆกับ เอ่อ แฉเปล่าวะ เออ นั่นนะนะ แล้วก็มีกลองด้วยนะครับ นี่ ปั๊บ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  แล้วก็มีแอนิเมชันลงลูกกระตาด้วยนะ เป็นไฟนะ โอเค ตัวถัดไป หน้ากาก โอ้ เป็นลมฮะ เป็นลมออกมาจากหน้ากากนะ แล้วมีการตีด้วยครับ ตีที่หน้ากาก โอเค ตัวนี้ก็เจ๋งเหมือนกัน จัดไปตัวที่ห้า หูฟัง มา นี่ beatbox นี่เน้น beatbox เลยนะเนี่ย โอเค แจ๋ว ต่อไปครับสีม่วง เมื่อกี้ beat เราไล่ไปหมดแล้วนะ นี่ นี่เบสฮะ อืม เบสหนักๆ ต่ำๆ ต่ำๆ คือมันไล่ตั้งแต่เบสสูง กลาง สูง เนี่ยฮะ มันจะไล่เบสอยู่นะ นี่ แล้วก็ต่ำ โอเค ตัวนี้เป็นเบสนะ อ่า เป็นเบส synth นะ อันนี้เนี่ย นี่นี่นี่กล่อง mechanic อืม percussion แบบ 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 แบบมีแบบ beatbox ไปด้วยอะ เออ ทำไม่เป็นหรอกนะ <laughs> แต่รู้ แต่รู้ เออ นี่นะ โอ้โห มี มีหลายเครื่องเลยนะครับ อ่า ตัวถัดไปหน้ากาก อันนี้ก็เป็น เฮ้ย อ้าว ขนลุก อืม มันเป็นเสียงฮะ แล้วก็เปิดหน้ากากขึ้นมาดิ อื้อหือ ผีหลอก เจ๋งว่ะ นี่ไง โอ้โห อันนี้เจ๋งว่ะ เกือบเป็น วี ไอ พี แล้วนะ เดี๋ยวให้เป็น วี ไอ พี ไว้ก่อน เดี๋ยวดูอันอื่นก่อน อ่ะ ตัวถัดไป โอ้ นี่สิ วี ไอ พี ของจริง แจ๋ว อืม หนักๆมาเลยฮะ อุ้ย โอ้โห ไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้พี่จิ๊บจิ๊บให้ เอ็ม วี พี ว่ะ แจ๋วว่ะ โอ้โห มีครบทุกอย่างฮะ เสียงเข้าสู่ประสาทมาก อย่าลืมน้องๆ หูฟังนะครับ เปิดให้สุดเลยนะ อืม อืม อันนี้เหมือนเป็นทีวีว่ะ ทีวีแมนป่ะวะ เป็นเสียงบีดจังหวะบวกกับเสียงอะไรสักอย่างนะ เออ ซาวเนี่ย เสียงสารพัดเสียงจริงๆ เอาละสีเขียวครับ แถวล่าง ยา อู้ ไม่ฮะ เป็นเมโลดี้นะ อืม อืม แจ๋ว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 ตัวนี้ก็โอเคฮะ เหมาะที่จะมา mix มากเลยนะ ตัวถัดไป อ่า ตัวนี้อยู่ใน story ด้วยนะ โอ้ว่าเจ๋งว่ะ ตึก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 โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งตัวนี้ก็เจ๋งอยู่ ตัวถัดไปครับตัวที่สาม ไม่ เฮ้ยตัวนี้ก็เจ๋งว่ะ ชอบเสียงเนี้ย มันดูแบบลึกลับดีฮะ เสียง synth คีย์บอร์ดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เอาละตัวถัดไปฟึบ เฮ้ยเจ๋งว่ะสมแล้วครับที่มันเป็น mechanic นะ เป็นแบบพวกแบบ เหมือนเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อะไรบางอย่างอะ โอ้โอ้โอ้เมโลดี้ดีฮะแต่ละตัวฟึบ เสียงแบบ โอ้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 เจ๋ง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  มีการเร่ง volume ขึ้นด้วยนะเออตัวนี้ก็เท่ครับ โอเคตัวถัดไปสีแดงครับ อันนี้น่าจะเป็น vocal นะเสียงร้องแล้วนะ Mechanic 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 ร้องอยู่เนี่ยนะ Mechanic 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 โอเคตัวถัดไป มา ฮะ Put it up to the gate of this round โอเคเสียงร้องนะเสียงร้องตัวถัดไปนี่ก็เป็นเสียงร้องอีกตัวหนึ่ง อ๋อนี่เป็นเสียงฮัมเพลงนะ โอเคสร้างบรรยากาศครับเป็นเสียง ambient นะเสียงคนเนี่ยแบบสร้าง ambient นะตัวถัดไป นี่ก็ ambient อีกตัวฮะแต่หลอนนะ หลอนว่ะโอเคตัวถัดไปนี่ก็ story อีกตัวฮะ อุ๊ย ตัวนี้ เหมือนใส่อะไรบางอย่าง โอเค เป็นท่อออกจากตรงนี้นะมีแสงไฟด้วยนะครับ อ่ะ โอเคครบหมดแล้วทุกตัวนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง ทำ story ดูนะอ่าละโอเคตัวที่หนึ่ง สาม นี่ครับ สีม่วงตัวที่หนึ่งสีเขียวตัวที่สองแล้วก็ตัวสุดท้าย เริ่มไล่ไปเลยนะ จาก beat ก่อนฮะ beat ตัวแรก โอเคตัวที่สอง ฟึบ โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ย beat มาว่ะ แจ๋ว ตัวถัดไปฮะ ฟึบ story นะ มา อย่า เออมาแล้วมาแล้วตัวที่ไหนนะอ๋อตัวที่สองโอเค อ่ะ story ฮะตัวถัดไป อียาแจ๋ว โอเค แล้วตัวสุดท้ายฮะ story ครบมา มาเลยครับ story นะ โอเค เป็นเหมือนเมืองนะ หมอนี่กำลัง น่าจะเป็นตัว mechanic นะนี่ฮะ warp มาจากประตู มามาจากไหนอะทุกคน โอ้โหแต่ละคนนะจะใส่แว่นนะ แล้วเหมือนมีลูกกระตาอยู่หนึ่งดวงครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮึบ อือหือ รีบขึ้นมาที่ตึกแห่งนี้ อะไรวะขึ้นรถไฟเหรอ Who has end it here because เฮ้ยอ่านไม่ทัน laptop <laughs> ทำไม่เสร็จ อะไรวะยังฮะไอ้บ้าเอ้ยอะไรเนี่ยไม่นะแก เหมือนเขาอ่านไม่ทันเลยเดี๋ยวพี่จิ๊บเดี๋ยวพี่จิ๊บขอ slow motion กลับไปดูนะมันหมายถึงอะไรแต่อ่านแวบๆเมื่อกี้เหมือนกับคอมเขาพังว่าทำไม่เสร็จหรือเปล่า นะ เออฮาว่ะเดี๋ยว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 ขอไปดูอีกทีนะมันหมายถึงอะไรนะ โอเคครับเดี๋ยวพี่จิ๊บจะมาอธิบายนิดนึงนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวอธิบายที่เขาพิมพ์ข้อความไว้แล้วกันนะครับอ่านตามเลยแล้วกันนะ we has to end it here นะครับก็หมายถึงว่าเราต้องจบลงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่านะ the exporting issue หมายถึงว่ามีปัญหาในการ export ไฟล์นะครับไฟล์ตัว animation นะนะครับรูปแบบนะครับ เอฟ แอล เอ เนี่ยออกมานะและเขาก็บอกว่า and we don't know why เราเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเออก็ยังงงอยู่นะ และ หลังจากนั้นนะครับเขาบอกว่า it's probably นะครับก็บอกว่าหมายถึงเอ่อมันเป็นอาจจะเป็นไปได้ว่า my laptop นะครับคอมของเขาค่อนข้างจะอ่อนอ่อนดอยนะครับแต่แต่นะครับนั่นไม่ใช่สาเหตุทั้งหมดนะดูเหมือนว่าเอ่อไอ ตัวที่เขาทำมาเนี่ยมันจะสามารถ ทำได้ดีกับเครื่อง พี ซี หรือว่าแล็ปท็อปของคนอื่นมันทำได้ประมาณนี้นะแต่ของเขาอ่ะทำไม่ได้ไม่รู้ว่าคอมของเขามันอ่อนหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ และเขาบอกว่าเอมม่านี่ครับเอมม่าหมายถึงอันนี้เป็นคำย่อนะของพวกอเมริกันนะ I'm going to นะเอมม่านี่นะครับหมายถึงว่าฉันจะไป พยายามเนี่ยซ่อมมันนะครับเขาบอกงี้นะแล้วก็ สุดท้ายก็บอกว่า ตอนนี้นะครับได้แค่ เล่น เล่นเพลงนะครับเล่นเล่นเพลงโปโลซาวนะครับโปโลซาวโปโลซาวก็คือในในทีมงานของเขานะจะเป็นคนไม่แน่ใจว่าคือคนหรือใครนะเขาหมายถึงโปโลนะจะเป็นโปโลในการดีไซน์ต่างๆทั้งทั้งแอนิเมชันทั้งหลายๆอย่างเนี่ยเขาจะใช้คำว่าโปโลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไม่ไม่มีอะไรครับก็คือไฟล์มันพังนั่นเองนะเออไม่ต้องคิดมากครับน้องๆซึ่งซึ่งพี่จิ๊บเข้าไปดูในวิดีโอในช่องเขานะครับก็เป็นนะเขาก็ไม่แก้นะครับหน้าปัจจุบันก็ยังไม่แก้นะพี่จิ๊บเข้าไปดูที่ช่องเขานะครับก็เป็นแบบนี้แหละก็พังเหมือนกันนะครับโอเคในก็คือสรุปก็คือ story มันพังนะครับก็เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นกับตัว Mechanic ต่อแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จิ๊บขอ mix เองนะครับครั้งนี้จะแบบว่าลอง mix เองนะเอาแบบที่เราชอบแล้วกันนะ เอ่อ เดี๋ยวลองซิ แต่ชอบเสียง แต่ชอบเสียงนี้ว่ะ ประมาณเสียงนี้ป่าวะ เสียงซาวซาวมันน่าฟังเนี่ย เออเออนี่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  แล้วใส่ mechanic เข้าไปฮะ ใส่กลองเข้าไปหน่อย นี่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 อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง เฮ้ยอันนี้เจ๋ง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  เน่เน่ เอ็ม วี พี เรา นี่นี่นี่อันนี้ก็ เอ็ม วี พี ป่ะวะ เออนี่ก็ อันนี้ก็หลอนนี่วะ อันอันนี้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  เออตัวนี้เจ๋งอะโอเคพี่จิ๊บ mix ประมาณนี้นะ มา มาเฮ้ย mix mix อ้าว เฮ้ยโอ้ใส่เบสเข้าไปครับแจ๋วว่ะ ใส่กลองเพิ่มจังหวะเข้าไปครับ อืมอันนี้เป็นแบบ beatbox ฮะ เปลี่ยน feel เพลงไปเลยนะ อันนี้เสียงมันคล้ายๆกัน เดี๋ยวเราลองเอาเสียงร้องแบบประสานดูครับ นี่ซีสร้างความหลอนน้องๆ เอออันนี้ก็เจ๋งว่ะ เอาละโอเคสำหรับ mod นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเลยนะน้องนะครับที่แนะนำมานะครับ ให้พี่จิ๊บเล่น Mechanic นะครับ mod นี้ก็น่าสนใจนะสำหรับใครที่อยากลองเข้าไปเล่นดูนะครับก็ลองเข้าไปที่ช่องของโคซิเมอร์ได้นะครับเขาก็น่าจะมีให้โหลดอยู่แหละนะลองไปดูที่ช่องเขาก็ได้นะครับ สำหรับ mod นี้นะเดี๋ยวจิ๊บก็จะเล่นนะครับ Bonfire นะครับแล้วก็ Mechanic ด้วยนะต้องขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบ Incredibox นะครับมี mod แนะนำมาได้นะครับผม และวันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง pjibgamer ด้วยนะครับสำหรับซีรีส์ของ Incredibox นะครับ ลาไปพร้อมกับการ mix ครั้งนี้เลยครับ โย่